ปล่อยว่าทั้งกามลาขปล่อยว่างทั้งโทสะปล่อยว่างทั้งโมหะเพราะมันเป็นของโบเทียงแล้วมันเป็นถูกมันเป็นของอนัตตาเัาปล่อยว่าถ้าผู้ใดมีอัตตาตัวตนมันสูงมันสูงแล้วมันไม่ยอมหับฟังไม่ยอมหับฟังนย มีแต่วตัวคิดว่าตัวเองถือตัวเองดีตลอดบ่เ,เคยหับฟังสิ่งที่ว่าธรรมะขององค์สามมาสัมพุทธเจ้านี่เขาไปสู่คิดสู่ใจไปล่างอัตตาตัวตนไปนล่างคิดฐิไปล่างความเป็นผิดเขาบอย่อมฟังอัตตามันสั่งไว้บ่ห้ฟังบอเอาสิ่งดีๆเขาไปสู่ใจเพราะมันจิตตัวนี้มันยานมันยานไปนล่าง แลวมันสิบุมีอัตตาเมื่อบุมีอัตตามันก็ต้องหูค้คือการปล่อยว่าผู้ความเกิดดับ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 อยู่นี่เกิดมันกับโบเทียงดับมันกับโบเทียงความพอใจมันกับโบเทียงความบม่พอใจมันกับโบเทียงในโลกมันเนี่เกิดมากมันต้องแตกสลายมดบุมีสิ่งใดที่จะจีรังบุมีสิ่งใดที่จะยั่งยืนมีแต่ของแตกสลาย เขาต้องยอมหับความเป็นจริงในอริยสัจสี่เมื่อเกิดมาแล้วเราต้องบุญุนเปล่าคือบุญุนปล่ายังคือเขาศึกษาเนี่ยศึกษาธรรมขององค์สามาสามุูตเจ้าเกิดมาไร่ต้องไปก้าไปสู่ที่มืดไร่ต้องไปก้าไปสู่นรกเมื่อเกิดมาแล้วเขาศึกษาธรรมเขาปฏิบัติ เฮียนหูดึงปริยัติปฏิบัติปฏิเวกให้มันสูงสุดให้มันละปลูกความพอใจเนี่ยละราคะโทสะโมหะละออกให้มันมดละลูกละเวทนาละสัญญาละสังขารละวิญญาณชุดท้ายมาต้องละวิญญาณทิ้ละให้มันมดแล้วมันสิเบารู้สึกว่ามันสิโลในจิตในใจี่โลงสบาา บ่มียังบ่มีกางวลบ่มียากยังในอดีตในอนาคตบ่มีย่านความตายขันเฮาได้ปฏิบัติได้ปฏิเวกรู้จากถ้ำองสงฆ์สามาสัมุติเจาเ้าแหละปล่อยมันปล่อยทุกอย่างอนี้เกิดไปที่ตั้งอยู่ดับไปตั้งอยู่ดับไปตั้งอยู่ดับไปปล่อยมันไปมัดความโล่งมันเกิดจากยังต้องเบ่งในเกิดจากจิตบุงแตง่งหรือเกิดจากมโน หรื่ามันโล่งแบบเวลาออกสมาธิมันจะโล่งโล่งเพราะยังโล่งเพราะว่าเฮ้าบุยึดหมั่นบ้ถือหมั่นในชาติในสมาธิในตัวในต้นในธาตุสี่ขนายุยยึดหมั่นเลยในสัญญาสังขารวิญญาณบุยึดหมั่นยังสักอย่างหมอบให้องค์สมมาสามพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นจากทุกข์ คือออกจากถุกมีสิ่งเดียวในโลกใบนี้ศาส,สนาพุปมาเสริจสูงสุดในโลกใบนี้ศาส,สนาที่ปล่อยว่างโบยุดโบติดโบเอาอย่างพอเกิดมาในท่านในธาตุสีกันหาเนีมันโบได้มันโบจีรังมันเกิดมา่อ้วต้องแตกสลายต้องดับถึงเขาปฏิบัติธรรมให้ถึงอันสูงสุดคือการปล่อยวา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าบยุดบริติดคขันรูปใดองค์ใด้บวาญาดโยมบวาผะบวาสามเณรผู้จักความเกิดดับผู้จักเสียงกระทบโอ้เห็นเสียงกระทบมาเฮ้ยมันเกิดมันเกิดแล้วตมันมันก็ต้องดับมันบจีรังแน,น่นอนเสียงกระทบทั้งจิตทั้งตาทั้งหูทั้งลิ้น กระทบมามันก็ต้องดับเมดความพอใจความบ่่อใจมันกบ่จีรังมันต้องเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นี่ผู้ได้เห็นเสียงกระทบทั้งย่างเดินเสียงเพลงเสียงรอบข่างเสียงหอบเข่าตนใหม่เข่าสัมผัสในล้างทินที่เขาหยางเสียงกระทบบุคคลน,นั่น เจอแดดเจอฝนเจอยังมันเสียงก็ถกเข่าสู่จิตมัดความพอใจความพอใจทั้งนงเบิ่งมันผู้ใดเห็นความพอใจดูดูความบพอใจดูดูะเห็นเกิดดับดูดูบุคคลนั้นจะเข้าถึงอันสูงสุดขององค์ของธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี่จงฝากไว้ผู้ใดได้ฟังได้ยินได้เห็นความเกิดดับ ของทำองคสัมมาสัมเดี๋ยาอันนี้คือของจริงอย่าประมาทซาธุจรรย